เริ่มเข้าสู่หน้าฝน นักล่าทะเลหมอกก็คงจะตื่นเต้นกันไม่น้อย มาค่ะในคลิปนี้เราจะพาไปรีวิวจุดกางเต็นท์มองเห็นวิวหมอก เที่ยวเล่น sky walk นั่งรถไฟจิ๋ว นอนรับลมชมวิว สามวันสองคืนกับจุดกางเต็นท์นายหัวแคมป์ พาไปลงงานวิ่งที่งานเขาท้อเอ้ย เขาค้อมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ มาดูกันว่า สิบสาม กิโลเส้นทางขึ้นลงเขาที่เขาค้อนั้นจะแกล้งเราหรือไม่ แล้วการเที่ยวเขาค้อของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขับรถออกเดินทางจากกรุงเทพกันมาแต่เช้า ใช้เวลาขับรถราวๆ ห้าชั่วโมงครึ่งนะคะ เราปักหมุดกันที่ลานกางเต็นท์นายหัวแคมป์ จะอยู่บนเส้นรูท สิบสอง เลยค่ะ โดย Google จะแนะนำเรามา สอง เส้นทาง คือเส้นทางพหลโยธิน แล้วก็เส้นทางสายเอเชียค่ะ ซึ่งแม้ว่าเส้นทางสายเอเชียจะไกลกว่า ยี่สิบ กิโล แต่เราก็เลือกมาใช้เส้นทางนี้เพราะว่าเลี่ยงรถติดไฟแดงค่ะ เนื่องจากลานกางเต็นท์และจุดสตาร์ทวิ่งอยู่บนรูท สิบสอง เลยนะคะ เส้นทางจึงขับรถง่ายมากๆค่ะเราเลือกกันไปที่จอลลี่แลนด์เพื่อไปรับปิ๊บกันก่อนที่จะไปกางเต็นท์
ทำอะไรครับ
งานรับยิบรับหมายเลขนักวิ่งค่ะ
โอ้โห เป็นนักวิ่ง
อืม นักแข่งขัน
โอ้โห
มืออาชีพ professional
เน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วม
ใครบอกเข้าร่วมชิงรางวัล
รางวัลอะไร
งานวิ่งชื่อว่าเขาค้อมาราธอน โดยเขาจะจัดกันเป็นประจำทุกปีค่ะ ปีนี้จัดกันวันที่ สอง มิถุนายน ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะตรงกับวันหยุดพิเศษ สาม วันพอดีเลย เป็นเวลาที่ดีมากๆ เรามีเวลาขับรถเที่ยวเขาค้อ แล้วก็ลงงานวิ่งวันอาทิตย์ เราชอบที่จะมารับปิ๊บด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีตลาดสำหรับให้ช้อปปิ้งของ gadget สำหรับนักวิ่งทั้งหมวกแล้วก็ของแจกของสปอนเซอร์ที่สนับสนุนในงานวิ่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาสำรวจแผนการเส้นทางวิ่งกัน โดยในรอบนี้นะคะ เราลงแบบซุปเปอร์มินิมาราธอนไว้ระยะทางวิ่งทั้งหมด สิบสาม กิโลเมตรนะคะ จากภาพนะคะวิ่งตามถนนหมายเลข สิบสอง เลี้ยวซ้ายเข้าถนนชนบทหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก ผ่านหมู่บ้านชุมชน แล้วก็รีสอร์ทต่างๆ หลังจากนั้นวนกลับเป็นวงกลมมาที่ถนนหลักเส้น สิบสอง เส้นเดิม ระยะทางวิ่ง สิบสาม กิโลเมตร จะเริ่มสตาร์ทกันตอนเวลาตีห้าครึ่ง cut off สามชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ ที่นี่จะมีบริการจุดน้ำดื่มทุกๆ สอง กิโลเมตร แล้วก็มีบริการรถ shuttle bus รับส่งนักวิ่งไปยังจุดปล่อยตัวด้วย อย่างที่บอกไปนะคะ ลานกางเต็นท์ของเราจะอยู่ห่างจากจุดสตาร์ทวิ่งเพียง สอง กิโลเมตร ดังนั้นเราขับออกมาจากจอลลี่แลนด์ ยูเทิร์น สองรอบ ก็มาถึงนายหัวแคมป์ของเราค่ะ รอบนี้เราเลือกมากางเต็นท์ที่นายหัวแคมป์ไม่เพียงแค่ว่าที่นี่ใกล้กับจุดสตาร์ทวิ่งนะคะ แต่ยังเป็นเพราะที่นี่มีวิวทิวทัศน์และบรรยากาศดี และที่สำคัญที่นี่ยังมีทำเลที่ดีอีกด้วยค่ะ อยู่ติดถนน สิบสอง แล้วก็ใกล้เซเว่นใกล้ร้านค้าใกล้ตลาด จริงๆแล้วพวกเราสามารถสั่งอาหารจากร้านอาหารข้างนอกก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เราขับรถกันมาทั้งวันแล้ว เลยอยากพักผ่อนกันที่เต็นท์ไม่ออกไปไหนแล้วค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆของเราก็คือ ผัดมะเขือใบโหระพา ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูไม่ค่อยสวย แต่รสชาติก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะ
อืมเซตนั่นไก่ของเชฟเขาเล่ามาจริง มันดีมากเลย
สำหรับเส้นทางวิ่งนะคะ หลังจากจุดปล่อยตัวออกมาก็จะเป็นถนนลาดยาง หรือเป็นถนนที่เราใช้ขับรถกันนั้นแหละค่ะ เส้นทางก็จะยังไม่ยากเท่าไหร่ วิ่งมาได้สักระยะหนึ่งก็จะเริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ของสองข้างทาง สวยงามมากๆค่ะ ช่วงที่เรามาเป็นช่วงที่ฝนตกพอดีเลยทำให้บรรยากาศเย็น เหมาะสำหรับการวิ่งมากๆ วิ่งมาได้สักระยะหนึ่งเส้นทางก็จะเริ่มเปลี่ยนค่ะ เป็นถนนคอนกรีต บางช่วงก็จะเป็นถนนขรุขระลูกรังหรือแม้แต่ถนนที่เป็นโคลนหญ้า เป็นบางช่วงนะคะ จนมีคนแซวว่าที่นี่จะเป็นถนนวิ่งเทรลหรือเปล่า ซึ่งเราก็ไม่ย่อท้อค่ะ อดทนอึดใจวิ่งกันต่อไป สำหรับเรานะ เส้นทางที่ยากที่สุดก็จะเป็นช่วงกิโลเมตรที่ แปด ถึงที่ เก้า นะคะ เพราะว่าจะเป็นทางชัน ลองดูสิ หันกลับไปนี่คือเห็นวิวเขาสวยมาก
ได้ครับ รถ ไงนะนักวิ่ง ไหวไหมจ๊ะ
สู้ๆสู้ๆอีกโลเดียวหลบหลบรถ อ่า เนิน
ทนวิ่งมาจนครบ สิบสาม กิโลนะคะ สอง กิโลสุดท้ายเนี่ย คิดแค่อึดใจเดียวว่าอีกแค่นิดนึง ทนนิดนึง จะได้กินข้าวแล้ว ในที่สุดเราก็เข้าเส้นชัยที่เวลา สอง ชั่วโมงนะคะ เข้ามาถึงแล้วก็มาระบายเขียนข้อความบนไวท์บอร์ด ที่นี่เขามีกิมมิคน่ารักน่ารักค่ะ ให้นักวิ่งมาเขียนระบายความในใจ ก่อนที่จะกลับไปพักผ่อนเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราได้มาวิ่งที่เขาค้อกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์นายหัวแคมป์ค่ะ เขาค้อ และนี่ก็คือบ้านของเรา วิวดี วิวสวยเลย อ่า ในเต็นท์ของเราค่ะ เนี่ย พอเปิดหน้าต่างออกมาจ้า เป็นไง ก็เห็นวิวเขาแบบนี้อ่ะ ดี เดี๋ยวเราพาไปเดินดูลานแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็นั่งชิลกัน หลบแดด ก็ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือที่ในหัวแคมป์มันสะดวก คือมันใกล้ถนนหนทางค่ะ ไปไหนมาไหนสะดวกแต่ในทางกลับกันก็คือจะได้ยินเสียงรถตลอดเวลานั่นเอง ตอนกลางวันอะไรเงี้ย อาจจะนอนกลางวันไม่ชิลนะคะ ใครชอบชิลๆก็คือให้ลึกเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อ หรือไม่ก็ทุ่งแสลงหลวงน่าจะดีกว่า ส่วนที่เหลือก็ทำเลที่ตั้งโอเค สะดวก เซเว่นเซเว่นอะไรเงี้ย มาส่งได้ไม่ไกลเลยค่ะ เออ จากตรงเนี้ยไปจุดพวกที่เป็นร้านอาหารหรืออะไรอะ แค่โลสองโลเท่านั้นเอง อย่างพวกเราเงี้ยมางานวิ่งอะค่ะ ก็ห่างกันจากจุดสตาร์ทวิ่งแค่สองโล ก็ที่เลือกมาหลักๆที่ตรงนี้ก็คือเพราะว่าเราลงงานวิ่งเขาค้อมาราธอนเอาไว้นั่นเองค่ะ เมื่อคืนเป็นไง หนุกไหม ตื่นตีสี่แบบว่าสุดยอดอะ วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาสนุกสนุกอากาศดี ตอนเช้าอากาศดี ตอนเช้าประมาณยี่สิบต้นๆน่ะนะ ยี่สิบสององศาอะไรเงี้ย เออ กลางคืนนอนไม่เปิดพัดลมได้ แต่กลางวันเนี่ยแนะนำว่าเราจะมาเดือนมิถุนายนนะคะ แนะนำว่าพกพัดลมมาด้วยจ้า เออ ซึ่งพี่ที่ร้านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างน่ารักนะ เราอะคิดว่าอากาศจะหนาวเนาะ เลยไม่ได้พกพัดลมมา สุดท้ายสุดท้ายคือพี่เขาให้ยืมพัดลมฟรี ไม่งั้นเราคืออยู่ไม่ได้ กะว่ามานอนชิลๆไงเนาะ วิ่งมาเหนื่อยๆปวดร้าวมานอนพักเอาแรง จุดทำเลที่ตั้งนะคะ เราเลือกลานกางเต็นท์ที่อยู่ด้านริมสุดนะคะ เขาก็จะมีแบ่งเป็นลาน A ลาน B นะคะ ก็ลานตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับจุดเต็นท์ที่เป็นเต็นท์ glamping ที่ทางลานเขากางเอาไว้ให้ แต่ว่าช่วงที่เรามามันเป็นฤดูแบบ low season เนาะ เขาก็ไม่ได้กางเต็นท์ จริงๆเขาจะมีเต็นท์อุปกรณ์ที่นอนเครื่องนอนอะไรให้เช่าด้วยนะคะ คิดเป็นหลัง แต่ของเราเนี่ยมาแบบนำเต็นท์มาเองนะคะ ก็ใช้พื้นที่ได้อย่างเงี้ยค่ะที่เห็น แล้วก็ลานไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ก็คือลานลงได้ประมาณสักยี่สิบเต็นท์อะไรราวๆเนี้ยนะ ก็เลยแนะนำว่าเออถ้ายิ่งช่วงหน้าหนาวหน้า high season อะไรเงี้ย ควรจะ inbox เราก็ใช้วิธีการ inbox มาจองกับทางเพจ Facebook ของทางนายหัวแคมป์นะคะ แต่ว่าโทรก็ได้ค่ะ พี่เขาค่อนข้างรับสายแบบไม่นานนะคะ รับโทรไปแล้วรับตลอด มีปัญหาอะไรอย่างเช่นฟืนไฟหรืออะไรเงี้ยค่ะ โทรปรึกษาพี่เขาได้
แล้วแล้วก็ห้องนงห้องน้ำก็ สะอาดเป็นชักโครกมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีครบเลยค่ะที่ล้างจงล้างจานนะคะน้ำอุ่นจะเป็นแบบแก๊สเนาะก็ค่อนข้างโอเคสะอาดก็เห็นนำเต็นท์เอ่อเต็นท์ที่เอามาในถ้าเกิดมาในหน้าร้อนหรืออะไรจะนำแอร์มาเขาก็มีพี่ที่เขากางอยู่ด้านบนก่อนหน้าเราเขาก็เอาแอร์มาได้ด้วยนะแต่เดี๋ยวเช็คค่าใช้จ่ายให้อีกทีนึงเนาะว่าเท่าไหร่ อืมโดยรวมแล้วดีฟงไฟเขาก็ลากมาให้เต็นท์ให้ได้ใช้ค่ะ ก็เปิดพัดลมได้กลางวันนอนเล่นได้นะคะ สำหรับใครที่มากางเต็นท์แนะนำว่าถ้าอย่างเราอย่างเงี้ยจุดที่เรากางอย่างเงี้ยมันจะมีร่มไม้ ก็หลังบ่ายสองโมงเงี้ยก็เริ่มร่มละพระอาทิตย์อะค่ะจะตก ข้างหลังถนนฝั่งถนนแล้วก็จะขึ้นฝั่งที่เป็นวิวภูเขาพระอาทิตย์ขึ้นเพราะฉะนั้น ตอนกลางวันเนี่ยหรือตอนเช้าสายๆแดดจะเปรี้ยงเลยนะคะถ้าให้ดีก็คืออุปกรณ์ถ้าอยากนั่งชิลนะ จนเช้าเช้าสายๆเอาเอา tarp เอาอะไรมาด้วยนะคะ แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยลองและฝนตก แล้วก็น้ำเข้าเต็นท์ด้วย <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าคืนนี้จะเป็นยังไง นะวันนี้เราสบายๆค่ะไม่ได้ทำ อาหารอะไรกินนะก็คือไปซื้อหมูกระทะร้านในเขาค้อนี่แหละถูกด้วยสามร้อยห้าสิบบาทให้เยอะมากหมูกิโลนึงเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นไงคืนนี้เจอกัน ก็มีเวลาอยู่นะ สี่โมงสี่สิบละเดี๋ยวสักประมาณห้าโมงนิดๆนะเราว่าเราจะเดินไป sky walk ที่นี่นะคะจะอยู่ ติดกับ sky walk เขาค้อเลยนะคือสามารถเดินไปได้เลยนะนะหรือว่าขี้เกียจก็ขับรถก็ได้ค่ะอยู่ใกล้กันเลยเนี่ยนั่งมองจากลานกางเต็นท์คือจะเห็น นะคะจะเห็นตรงที่เป็นสะพานกระจกอยู่ตรงนู้นเลยนะคะแล้วก็เขามีรถไฟเขาเรียกรถไฟอะไรอะ
รถไฟปูนปูน
รถไฟปูนปูน <laughs> เออเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะว่าเขาเป็นจุดถ่ายรูปเป็นแลนด์มาร์คแหละเออที่นักท่องเที่ยวที่มาเขาค้อก็นิยมแวะถ่ายรูปกัน ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นพาทัวร์ลานแล้วก็ไปดู sky walk กันดีกว่า Let's go อ่ะ เป็นไงทาง <laughs> ขึ้นเนินภูเขานิดนึง ดู ป้ายเห็นไหม จุดกางเต็นท์ จากจุดกางเต็นท์นะเดินเลาะไป ฝ่าดงมายาลาบไป ออกถนนไป คือถ้า ขับรถออกมา มันย้อนศรไง คือแบบว่ามันจริงๆมันอยู่ติดกันเลยนะ รั้วอยู่ติดกันเลยนะ แต่เราคือเดินมาเพราะว่าที่
ปิดแล้วป่ะเนี่ย
ยังยังไม่ปิด เมื่อวานเรายังได้ยินห้าโมงเย็นเรายังได้ยินเสียงรถไฟปูนปูน <laughs> ด้วยความที่ มันก็จะมีถนนรถดังอะแต่ช่วงที่รถเป็นเงียบอะเราก็จะได้ยินเสียงรถไฟ นะเขามีรถไฟ อุ้ยมีแกะ <laughs> เฮ้ยมีแกะอย่าเพิ่งหนีกลับบ้านนะรอเราก่อน มีน้องแกะอุ้ยน่ารักเชียว นี่บัตรเข้าชมคนละแปดสิบบาท นู่นนู่น ซุ้มนั้นหรือเปล่า ปิดหกโมงเย็น แล้วก็เด็ก แปดถึงสิบแปด ปี สี่สิบบาท ผู้สูงอายุ สี่สิบบาท ผู้พิการชราภาพ เด็กไม่เกินเจ็ดขวบเข้าฟรี นี่ซื้อตั๋วกัน ไป
เมื่อเข้ามาข้างในแล้วถ้าใครจะเล่นเครื่องเล่นอย่างเช่นรถไฟจิ๋วหรือว่าเรือไวกิ้งจะต้องมีค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ จ่ายเพิ่มคนละ ห้าสิบบาทค่ะ แนะนำเลยค่ะ รถไฟจิ๋วน่ารักปุ๊กปิ๊ก ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ
ตรงนี้เหมือนสวนสนุกย่อมๆเลย คือแบบ มีเรือไวกิ้งด้วยอ่ะ ดู คือจะหวาดเสียว <laughs> คือจะหวาดเสียว <laughs>
สำหรับใครที่จะขึ้นมาที่ sky walk ถ้าเสียค่าเข้าแล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วค่ะ ซึ่งก่อนที่จะขึ้นไปเขาก็จะมีให้สวมเป็นผ้าคลุมรองเท้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะบอกว่าเดินบนกระจกเนี่ยก็แอบหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ ที่นี่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่แนะนำเลยค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปหรือว่าสายครอบครัว มีกิจกรรม มีสวนสนุก มีเครื่องเล่นสำหรับเด็ก ที่นี่บรรยากาศดีวิวทิวทัศน์สวย แนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกนะคะ คูปองค่าเข้าสามารถนำมาใช้เป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มของคาเฟ่ที่นี่ก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วก็แวะมาเที่ยวกันต่อที่ sky walk เขาค้อ
หมากระทุ ฮ่าฮ่า เยอะมากแม่ อ๋อกินเป็นนั้นก่อนก็ได้ ไอ้หมูชิ้นนี้เหนียว เหนียว แต่ดันตักมันไปเยอะเลย อืมกินกับองุ่นก็เข้า กินกับกล้วยเข้า
รอบนี้เรามาเที่ยวเขาค้อแล้วก็ซึมซับบรรยากาศของเขาค้อกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ได้นอนพักผ่อนชาร์จแบตรับบรรยากาศที่เขาค้อสามวันสองคืน ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์เราก็เลยเยอะเป็นพิเศษค่ะรอบนี้ และแล้วก็ได้เวลาโบกมือลานายหัวแคมป์เขาค้อ เก็บของขับรถออกมากันเหนื่อยๆนะคะ เราแวะพักที่จุดชมวิวของอุทยานแห่งชาติเขาค้อวิวสวยบรรยากาศดีอยู่ติดริมถนนเลยค่ะ จุดชมวิวของอุทยานตรงนี้นะคะ จะอยู่ไม่ไกลกันกับจุดกางเต็นท์ของพวกเราค่ะ ขับรถออกมาแค่ประมาณ สองกิโลเท่านั้นเอง ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีที่จอดรถกว้างขวางสำหรับนักท่องเที่ยวให้แวะพักดื่มกาแฟกันให้ชื่นใจก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อไปค่ะ โดยจุดชมวิวตรงนี้นะคะ จะอยู่ก่อนถึงจุดบริการของฝากจุดแวะพัก ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งชิลที่นั่งชิงช้าเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวชมวิวผาซ่อนแก้ว บรรยากาศสวยแล้วก็ลมพัดเย็นสบายสุดๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดของฝาก อะโวคาโดไทยสามโลร้อย มีลิ้นจี่ เลือก
คือจุดแวะพักรถตรงนี้นะคะทุกคน มีอาหารตามสั่งด้วยนะ เครื่องดื่มกาแฟอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากแหละ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ มะขามหวานจ้า มะขามสามรส นี่ให้ดู มีหลายร้านมาก เยอะมาก ราคาเท่าๆกันหมดทุกร้านแหละนะ เราคิดว่าเราได้ละ เราจัดอะโวคาโดดีกว่าค่ะ ราคาดีสามโลร้อยเอาถุงเล็กก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เขากินกันไหมรวมเลยค่ะ
ก่อนที่จะขับรถยิงยาวเข้ากรุงเทพนะคะ เรามีร้านขนมจีนอร่อยๆในตัวเมืองเพชรบูรณ์มาแนะนำค่ะ รอบนี้เราเลือกมาทานกันที่ร้านขนมจีนบ้านคุณตา ร้านนี้สะอาดสะอ้านค่ะ จัดเป็นระเบียบแล้วก็มีขนมจีนให้เลือกมากมาย เป็นขนมจีนเส้นสด จะบอกว่าเราสั่งมาเป็นน้ำยาไก่นะคะ มีขาไก่แล้วก็น้ำยาป่าเป็นเนื้อปลาช่อน แล้วก็ยังมีของกินเล่นอื่นๆเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่นไก่ทอด ทอดมัน หรือแม้แต่ส้มตำค่ะ ใครที่อยากทานขนมจีนอร่อยๆ สไตล์ local เนี่ย แนะนำร้านนี้เลยค่ะทริปนี้เราก็เป็นการปิดทริปได้อย่างอิ่มอร่อยมากๆ การเดินทางมาท่องเที่ยวเขาค้อของเราก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามและรับชมพวกเราในคลิปดีๆต่อไปนะคะ
ใช่ กินเกินวิ่ง
หมดไปแล้วหนึ่งจาน จานที่สอง ข้าวมันไก่ อืมอร่อย ของกินงานวิ่งนี่มันอร่อยทุกอย่างจริงๆ
<chuckles>